มา เก็บเห็ดภาคบ่ายพี่น้อง 27 กันยายน 2566 ฝนก็ตก เห็ดก็ออก เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน ม่วนกึ๊บ <laughs> เปียกมาล็อกมาแลกสองยาย ยายตุ้มและยายบัง เปียกมาล็อกมาแลกเลย เอาเลย นี่ ยายนี่ เอาไหมดอกนั้น ขามันใหญ่อยู่นะ นั่นแหละ เอาไหม ขามันใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ ยายนี่ หมดแล้วบ่ ทางในผู้มีบ่ ย่างกายคือบ่เห็นพี่น้อง
กินหมด
เพิ่นมาทีหลังเพิ่นเห็น เอ้านี่ บ่แม่นออกแต่เช้าเพิ่นบ่นี่ มาแต่เช้าบ่ได้เห็นเลยนี่ ดอกบักใหญ่ นี่ โอ้ เห็ดขาใหญ่ เอายาย กระต่ายใหญ่ โอ้ เอาได้อยู่บ่ เห็นไหม
มันเฒ่า
นี่ ดีๆ ได้บ่ เอา
มันเป็น
เอาไหม ไม่เฒ่าก็ไม่เอา
เฒ่าแล้ว
สวยสวยสวย แมงกิน โอ้ ย่างกายพี่น้อง เบิ่งเนาะ <laughs> บ่ได้เหลียวหา บ่ได้เหลียวเบิ่ง ปู๊ โอ้ แฝด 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 สวยงาม อลังการ อลังกึด ดอกสวยๆ บัดดอกน้อยๆ ผัดเห็น <laughs> บัดดอกใหญ่ๆ ผัดบ่เห็น เจอแล้วฝูงเห็ดปวก แต่ว่าฝนตกใส่ นี่ นี่ เจอแล้วบ่หมู่เพิ่น เอาตัวนี้ก่อนยาย มา เจอแล้วใช่ไหม นั่น เจอเพื่อนเพิ่นแล้วว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าเอาหมู่นี้ก่อน โอ้ เปื่อยยายเอ้ย ฝนตกใส่มันเสียดายเด้ ฝนนี่ก็ได้เนาะ
ตกใส่
ไม่หยังกัด มดตะนอยบ่
ไม้ไผ่ไม้อันนั้น
ไม้ตำบ่ เปื่อยคักแท้ โอ้ เก็บ โอ้ย
ตกปานนี้
เหลือบ่เนาะ ดอกงามๆ ก็เปื่อยหมดพี่น้องเอ้ย ฝนตกเลยนี่ มีอีกบ่ อันนี้บ่เอาบ่ฮะ อ่ะ เจอแล้วเพื่อน พูด ไหน โอ้ พี่น้อง เอา ยายเก็บเลยตรงนี้ โอ้ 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 อู้ฟูอาฟ้าเลยยาย ผู้ ผู้ ยาย ผู้ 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 โอ้ย เจอแล้ว ผู้ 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 โอ้ ผู้ พี่น้อง ฮอดผู้ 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 เอาตัวนี้ก่อน สร้างฝนตกเด้ ผู้ ยาย ผู้ ทางพี้กะผู้
โอ้ ผู้ พูน
นั่นแหละ
โอ้ เรางานใหญ่
ใช่ หั่นละเบอ ไปฮอดผู้ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งก่อน เอาเก็บยาย ถ่ายให้เบิ่งก่อนพี่น้องเนี่ย เป็นสาย เป็นสาย นี่ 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 ถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่ โอ้ย ฝนนี่มันยังมาตกเฮ็ดหยังเนาะ อ๋อ พี่น้อง ฝน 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 ให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งก่อน พี่ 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 อีก พี่ได้ฮอด พี่ได้ยายเอ้ย ผู้ฮอดผู้ พี่น้องเด้อ เป็นสาย นี่ พี่น้อง เป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่
เสียดายเด้อ ยายสิมาแต่เมื่อวาน
เป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่พวกพี่น้องเอ้ยเก็บบัดนี้ อ่ะ เดินกลับ <laughs> เดินกลับมาหาคุณยาย หมดแล้วบ่ ดีพอ นี่ ฝนหยุดแล้ว ถ่ายให้เบิ่งได้อยู่ ปวดหัวได้ปะเนี่ย ตากฝน มันสิเป็นไข้ซะบ่ฮึ คิดว่าจะเต็มตะกร้าได้ มันกำลังสิขึ้น พุ่มสิขึ้น
คือมันขยาย
กุบหลุด ดอกงามๆ จิ้มขึ้นก็เอาเลยแล้ว ไปตัดอยู่เฮือนพู้น สิค่ำละ บ่าย 3 ละ เก็บยายเก็บ พุ้นเด้อ ยายเก็บอยู่จุ่มพุ้น ยายตุ้มมาเก็บอยู่จุ่มพี้ มันสิค่ำพี่น้อง
เอ้ย ย่างเมือเลยแหละ ย่างไปสวนทางป่าอ้อยพุ้นละ ฮอดสวนเฮากึกเลยละ บ่ได้เลาะดอก
บ่เลาะแล้ว เลาะแล้วมันสิเจอบ่ <laughs> ย่านเจอบ่
มันออกหมู่อื่น มองมันเคยออก มันจะออก
มันออกกับออกเป็นหมู่แหละเนาะ ว่าแล้วถ้าเจอดอกหนึ่งสองดอกนี่มันต้องเจอเพื่อนมัน เพราะว่า มันนำเพื่อนก่อนเนาะ งามอยู่นี่นี่ยาย ถ้าฝนบ่ตกนี่
เออ งามอยู่
อันนี้มันมืดมือ ฝนตกแล้วมัน
เออ
พอดีงามเลย ถ้าเก็บม่วนขนาดเลย ถ้าฝนบ่ตกนี่
ฝนมันต้องตกมันอะ
จัก
ตก
ตกแล้วผัดแดดออก
เห็ดก็ออก
ฝนก็ตก
สมพ่อมันจะ
ยายไปเอาจุ่มพุ่นนะพี่น้อง เห็ดคือกันพุ้น อันนี้ก็เอาเห็ดทางนี้ เอ้า
เห็ดงามอยู่ได้เนาะ
เห็ดงาม ถ้าฝนบ่ตกนะ ฝนตกใส่ กำลังงามเลยแหละ มื่นแล้วบัดนี้ขาเพิ่น สิเต็มกระต่าละ ยุงก็แง้วแง้วในหูนี่ กัดหูกัดหน้า ดอกอย่างใหญ่เลยนี่ พี่น้องเอ้ย เสียดายฝนตกใส่ เห็ดพิสังมาออกกระโดกกระเดียแท้ปีนี้ รอบที่สามแล้วได้นี่เห็ดปวก
ปกติเห็ดอันนี้ออกเลย มันแรงเลย
หั่นแล้ว
ปีนี้ก็ฝนตก
ผู้ ยายก็เก็บอยู่ทางผู้พี่น้อง เป็นสายมา ยายตุ้มก็เก็บอยู่ทางนี้ โอ้ยยุง ทางหลังเฮาผู้ใดยังอีกได้ยายเอ้ยมันเป็นสายไปทางผู้ เอาทางนี้ให้หมดก่อน
ทางนี้ละ
หมดแล้วบ่ หมดแล้วล่ะเนาะ มาทางนี้ด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่สายทางนี้บัดนี้ อันนั้นไปทางซ้ายมือ อันนี้มาทางขวามือ ไปฮอดพุ่นค่ะ โอ้ฮอดผู้ฮอดผู้ พี่น้องฮอดผู้เห็นดอกเห็ดบ่ เก็บได้บัดนี้ ยุง เสียดายฝนตก ย้ายมาทางพี่ ผู้ยาวไปทางผู้ เก็บนี่เด้อเฮาสิมาเก็บทางพี่ ป่าเฮ็ดก็อยากหก เก็บบัดนี้ ผู้ยายเราเก็บอยู่ทางผู้เด้อพี่น้อง ฝนตก เปื่อยเบิด โอ้ย เปื่อย ผู้ยายเราเก็บอยู่ผู้ ฝน หมด คิดว่าหมดนะ ถ้าบ่เจอจุ่มใหม่ หมด หลายอยู่ เจออีกสองดอก ต้องเจอหมู่มันแน่นอน ต้องหาหมู่มันแหละ ถ้าเจอ นี่ สองดอกนี่ นั่น ว่าแล้วถ้าเจอสองดอกก็จะเจอเพื่อน นี่ไงเจอเพื่อนเขาแล้ว ฝูงนี่บ่ใหญ่พี่น้อง ฝูงเล็กๆ ฝูงเล็กๆ สี่ห้าดอก ไม่ต้องมาก็ได้ยาย มันไม่เยอะ สี่ห้าดอก ต้องเจอฝูงอื่นอีกแหละ น้องเอ้ย เสียดายเด้ ฝนตกใส่ มีแต่ดอกงามๆ อันนี้เน่าแล้ว ต้องพูด มีแต่ดอกสวยๆ ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ฝนคือตก เต็มตาแล้ว ฝูงเล็กๆ ประมาณสี่ห้าดอก เปื่อย ถูกฝน ฝูงนี้ไม่ใหญ่ค่ะ ฝูงเล็กๆ แต่ดอกสวย แฮ่งอยากเมือแฮ่งเห็นเห็ดพี่น้อง โอ้ย เห็ดสวยๆ เลย เอาเก็บ เสียดายฝนตก ขาเพิ่นสิลื่นจักหน่อยพี่น้อง ขาจะลื่นเพราะว่าฝนตก เสียงยุงยันแงนยันแงนยันแงน สวดกระต่าละพี่น้อง หมดแล้ว ฝูงนี้หมดแล้ว ฝูงไม่ใหญ่ จ้า พี่น้องคือดอกใหญ่แท้ เห็ดปวกตาบ เอายายเอา เอาดอกนั่นก่อน นั่นๆๆ เห็ดเลยบ่
ขายาวนะ
เออ งามเอา
มันสะอาด
ปวกตาบ นี่ มีอีกบ่